น้องเคยเป็นเด็กน้อยที่พี่เฝ้าคอยให้เต็มสาว เที่ยววิ่งอยู่ป่าเขาเธอยังจำได้อยู่ไหม แต่พอเริ่มเต็มสาวเธออยากจะเข้าเมืองไกล บ้านนอกไม่ถูกใจ เธออยากจะไปเรียนกรุงเทพน้องคงจะลืมคำที่แม่เต้าเคยแลง เป็นนักแสดงนั้นเป็นแค่ภาพมายา บางคนก็โด่งดัง บางก็เสียน้ำตา เสียใจไม่เท่าไรหรอกนะ แต่อย่าเสียกายาให้ชายใด ผ้าถุงที่ใส่อาบน้ำน้องอยากถามจำได้เลยไหม ที่น้องเคยใช้ของแม่เฒ่าแรกก่อน เมื่อยามค่ำลงมานั่งฟังคำสั่งสอนไหว้พระก่อนนอน แม่งามงอนคงลืมชาติแล้ว น้องไปอยู่ตึกสูงลืมผ้าถุงของแม่เฒ่าปล่อยให้พี่นั่งเฝ้าเหงาอยู่คนเดียวเพราะน้องไม่แคไม่สนลืมคนเคยพาเที่ยวน้องจำไม่ได้นิดเดียว เพราะน้องไม่เลี้ยวลบบ้าน ลืมน้ำในป่ายางที่เราเคยนั่งร้องเพลง น้องลืมโมเลงเพื่อนพี่บ่าวที่บ้านนอกไหวไหว ต่อยจ้าลืมเพลงบอกน้องไปลงบางกอก น้องลืมเพลงบอกของแม่เฒ่าหากน้องคิดได้วอนสายลมพัดพา หอบเธอมากลับมาที่เมืองคนแดนดินที่นี้อยากให้คนดีหลบมันนอนพี่ยังนั่งเฝ้าคอย ผ้าถุงผืนร้อยคอยน้องหลบบ้าน